ประโยชน์และสรรพคุณของถั่วเขียวในการต่อต้านโรคสรรพคุณที่แท้จริงที่คุณควรรู้ครับ การรับประทานถั่วเขียวเป็นประจำจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ช่วยลดไข้ สอง มีส่วนช่วยชะลอวัยเพราะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก สาม มีไขมันดีครับ สามารถช่วยบำรุงผิวได้ สี่ มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตที่สูงมาก เร่งการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดี ห้า ช่วยแก้ร้อนในคลายความร้อนของร่างกายได้ครับ หก มีส่วนช่วยบำรุงสายตาทำให้สายตาของคุณนั้นชัดเจนและมองเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้น เจ็ด มีส่วนช่วยป้องกันปัญหาความดันโลหิตสูงได้ แปด มีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายบำรุงไตของคุณ เก้า มีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายโดยเฉพาะทางด้านลำไส้และระบบการขับถ่าย สิบ ช่วยบำรุงระบบประสาทและสมองครับ เป็นไงบ้างครับกับข้อมูลเหล่านี้ฝากกดติดตามผลงานใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ